คิดถึงสมัยก่อนอ่ะสมัยที่แบบมีคนอยู่ โคงแขนอะไรเงี้ย <coughs> อืมโคตรคิดถึงบรรยากาศนั้นเลยแบบ
อ้ำอ้ำ
สมัยที่แบบนั่งจิบเบียร์แบบชิวๆอะไรเงี้ยเนาะ
ไม่เป็นไรม่อนเมื่อวาน
เจ็ดเจ็ดจิบเบียร์
นั้นก็บอกแล้วเป็นแค่เพื่อนกัน เราเป็นแค่เพื่อนกันเพื่อนกัน
คิดถึงแฟนเก่าอ่ะ
โอ้โห นั่นก็
ก็เธอมันง่ายใครต่อใครก็ได้
คนนั้นน่ะนะ คน ที่ควงแขน
ใช่ใช่
ก็เธอมันง่าย
เดินกับมอนนะนะ
คนนั้นอ่ะ
อ๋อ
เออไอคนนั้นอ่ะไอคนที่กูบอกอ่ะเออ
ใครต่อใครก็ได้
เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม FreeFire อีกรอบหนึ่งนะครับก็วันนี้นะมันก็จะมาแบบ แกล้ง ไม่ใช่แกล้งสิ เอาไว้ว่าเราไปดูกันเลยดีกว่า <laughs> ไอ้นนท์วันไอ้นนท์
ไม่ใช่ ไม่ใช่
วัน
ว่า
ไหนหนีเร็ว
เราจะวิ่งไปหานนท์
ปืนไม่มีอ่ะ
นนท์
ไหนหนีเร็ว อ้าว
หนีอยู่อุ้ยรอดว่ะรอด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 ยูดู
รอดว่ะ
เฮ้ยเจอปืนแล้วเจอปืนแล้ว
ไหน
อุ้ยกล่องสะพายว่ะ
มาเอายา เอายาเลย ไหนมานี่เอายา
โทษที โทษทีเลยรอดอ่ะเอ้ยทำไมนนท์ต้องพูดว่าโทษที ไม่เอาไม่ชอบไม่ชอบไม่อยากเป็นเหมือนนนท์กับม่อนไม่เอา
ฮะ What the fuck มันตายแน่
ความหลังอีกแล้ว
ดาวดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ตายแล้วหนึ่งแค่นี้แหละ
ชอบ
ไม่อยากจะโม้
คิดถึงคนเก่าอ่ะ
โอ้โห
ไหน
เดี๋ยวก็ไปไปไหนก็ไปไปไกลๆนั่นไปไกล
ตรงไหน อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเอาอยู่นู่นเหรอบ้านแตกเหรอ
อยู่ในใจนนท์ครับ
โอ้โห
โทษที
คนเก่าคนนั้นนะ
ตายหนึ่งเนี่ย
ไม่บอกอะไรม่อนเนี่ยเคยบอกม่อนแล้วใช่ไหม ถ้าจะคบกันไหนก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องของเก่า
อุ้ย
เจอ
มันวิ่งไปแล้ว
ตาย อย่างคมอ่ะ
สวย สวยเลย อ้ำ
กูคิดถึงสมัยก่อนเหรอแม่งสมัยที่แบบมีคนมายืนอยู่เคียงข้างอ่ะ ตอนนี้แม่งไม่มีเลยว่ะ คิดถึงอ่ะ
เออ โคตรคิดถึงเหมือนกัน มันวิ่งแล้วไอ้มอนมันวิ่งแล้วตามล่าล่าลีล่าลีบอกเลย
ลาเลยลาเลย
อยู่นี่อยู่นี่ แตก
สวย ทำไมชิวจังวะ
ชิวโคตรโคตรชิวบอกเลย
ชิวเกินเนาะ ชิว ชิวเกินนะชิวชิวเกินนะ
ใช่ใช่ใช่เอาแล้วนายไปไหนอะ นายไปไหนวะ
ไหนไปไหนอ่ะ
ไม่เห็นก็ได้
ไหนไปไหน
ไม่ก็ได้
คิดถึงสมัยก่อนอ่ะสมัยที่แบบมีคนอยู่ โคงแขนอะไรเงี้ย
อ้ำอ้ำ
<coughs> อืมโคตรคิดถึงบรรยากาศนั้นเลยแบบ สมัยที่แบบนั่งจิบเบียร์แบบชิวๆอะไรเงี้ยเนาะ
ไม่เป็นไรม่อนเมื่อวาน
เจ็ดเจ็ดจิบเบียร์
นั้นก็บอกแล้วเป็นแค่เพื่อนกัน เราเป็นแค่เพื่อนกันเพื่อนกัน
คิดถึงแฟนเก่าอ่ะ
โอ้โห นั่นก็
ก็เธอมันง่ายใครต่อใครก็ได้
คนนั้นน่ะนะ คน ที่ควงแขน
ใช่ใช่
ก็เธอมันง่าย
เดินกับมอนนะนะ
คนนั้นอ่ะ
อ๋อ
เออไอคนนั้นอ่ะไอคนที่กูบอกอ่ะเออ
ใครต่อใครก็ได้
คิดถึงกันวะ น้องมัน
คิดถึงมึง
เขาเป็นไงบ้างวะเออคนนั้นไง
คิด เขาว่าสบายดีใช่ไหมเขาว่าสบายดีใช่ไหม
อ๋อเออวะ ไหนไปไหน
ทุก เฮ้ย
ไปไหนก็ได้ไม่ต้องยุ่ง
คนยิง
เอาเฮ้
เจอ
เฮ้ยเฮ้ย
หัวแตก
สวย มีกี่ตัว
มีตัวเดียว แต่ว่ามีใจเดียวให้น้องคนนั้น
โอ้โห กูว่า
ไอ้ปืน100 นัดแม่งโคตรแรงอ่ะฮะ ว่าอะไร
นะ
ทำไมวะ
คนเก่าอ่ะ คนเก่าน่าจะดีกว่ามั้ง
กูก็ว่ากันนะคนเก่าว่าแม่งเดียวอีกอันนี้อะไรก็ไม่รู้ จริงไหม
ใช่ใช่ใช่
มึงคิดเหมือนกูปะ
คิดเหมือนกันคิดเหมือนกันอายาป่ะมัน
เออ เอาเอาเอา เออ กูคิดถึงคนเก่าคนที่แบบคอยแบบถามแบบมียามงมียาไหมอะไรเงี้ย
โอ้โห
อันนี้อะไรอ่ะ เป็นใบ้หรือไง
โอ้โห เดี๋ยวถึงไอ้นี่แล้วนี่วันวาเลนไทน์แล้ว
เอออีกกี่วันวันนี้วันอะไร
วันนี้วันเสาร์
วันนี้วันที่ เออวันเสาร์วันที่7
ใช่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 
กุมภาพันธ์ใช่ปะ จะ4 กุมภาพันธ์วาเลนไทน์พอดีเลยเดี๋ยวจัดดอกไม้ช่อใหญ่ไปกูว่าเดี๋ยวไปเอ้ยไปแบบเป็นเซอร์ไพรส์เลยดีกว่ากูว่านะไปแบบเป็นเซอร์ไพรส์เลย
ไอ้เดี๋ยวกูเป็นตากล้องให้
เฮ้ยแต่น้องเขาน่ารักจริง น่ารักมากอ่ะ
น่ารักเสมอมึงคนเดียวหรือเปล่า
เอ้ยอย่าพูดเขินอยู่
เอาไหนไปไหน ไหนไปไหนอะไหนไม่พูดไม่จาเลย ไหน
ปิดไม่ปิดฟังไปแล้วไอ้เหี้ยกูอ่านคลิปไอ้เหี้ยกู
ที่บ่ายแล้ว
ปิดไม่ปิดฟังไปแล้วอ่ะ เอาเฮ้ย
งอนจริงบอกเลยโคตรแรงอะคำเมื่อกี้
ปิดไม่ปิดฟังในนี้ไปแล้วอ่ะทำไงอ่ะไอ้นนท์
ไอ้เหี้ยแรงจริงไอ้คำที่บอกว่ากูว่าคนเก่าดีกว่าแม่งแรงจริงไอ้มอนเนี่ย
แรงดิ ไอ้นนท์ทำไงดีวะไอ้นนท์ไอ้เหี้ย กูกลัวเขาโกรธจริงเนี่ย
ที่บ่าย ก็โกรธจริงไงมึงล้อเหี้ยอะไรล่ะ
เออ
จิบหายแล้ว อะไรท่านผู้ชมมา
อันนี้ถ้าใครล่องจัดฉากนะครับก็นะ อย่าล่องจัดฉากนะครับอันนี้คือจริงๆนะครับผม
จิบหาย
จริงๆกดจริง
เออกูจะเคลียร์ไงดีเนี่ยเมื่อวานก็เพิ่งขายโกรธมึงไม่ใช่เหรอ
ๆปิดฟังหนีไปแล้วอะทำไงอะ เออ แล้วเอ็มเมื่อกี้ก็เพิ่งดีเนี่ยดีเมื่อกี้เนี่ยจะต้องโอ้เกิน
เอ้า ที่มา
ไม่อยากเป็นแบบเมื่อวานแล้วฮัลโหล
ไอ้เหี้ย
กำลังดีดีดีก็ได้ไปถึง3 ชั่วโมงมั้ง เอาอีกแก้วเหรอ งานนี้ต้องง้ออ่ะง้อแบบโอ้
เขาอัดชีพอย่างเงี้ยเอออะไรประมาณนั้นมีหลักฐานน่ะ
เฮ้ย เอออัดคลิปอะไรอย่างงี้แต่เขาจะฟังเหรอ
เออ ฟังดูแล้ว
เฮ้ยโกรธจริง
ไปง้อที่ไรอะไรล่ะ
ทำไงเดีย
ไม่ได้เกมเปิดไม่ได้เกมเปิดไม่ได้เกม
ฮัลโหลเธอ
ฮัลโหลเธอ
เปิดฟังปิดทำไม
เปิดหูฟังปิดทำไม
เธอเปิดฟัง
ผมปิดไมค์ในดิสแล้วนะฮะตอนนี้ นี่เขาก็จะง้อกันอยู่ไม่รู้จะได้หรือเปล่า
เธอ เธอ เธอครับ
<laughs> งอกันใหญ่เลย <laughs> งอใหญ่เลย งอใหญ่
เธอครับ
<laughs> เต็มตัวงอ <laughs> เอาแล้ว เอาแล้ว
เธอเปิดไหม
<laughs>
ฮัลโหลไหน เธอ
เอาแล้ว
เธอเปิดไหม
เอาแล้วงอนจริงจังนะครับท่านผู้ชมฮะ
เธอ
<laughs>
เปิดไหม
งอนจริงจัง <laughs> อุ้ยไหนมีคนเหรอ ตกใจหมดเลยไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย
เธอ
<laughs>
เปิดไหม
ตอนนี้ไม่รู้ว่าม่อนเอ้ยไม่รู้ว่าไหนปิดไมค์ในเกมไปปิดหูฟังในเกมไปแล้วยังอะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อุ้ย เอาวะ
มีคน
คน อยู่ตรงโน้นอยู่ตรงนี้ เอ้า นึกว่าไอมอน แตกหมดจะสดชื่น <coughs>
ไอ้นนท์
ตายหมดแล้วตายหมดแล้วฮะ
ไอ้นนท์นี่เหี้ยจะโกรธจริง
เออไงกู
ทำไงเนี่ย
ก็
โอ้แม่ไม่น่าเลยอ่ะคิดผิดหรือคิดถูกวะเนี่ยแม่ง
กูไม่รู้ว่าปิดหูฟังในเกมหรือเปล่าด้วย
เหรอ
เออน่าจะปิดหูฟังในเกมด้วย
น่าจะปิดด้วย เออ เพราะว่าแกไม่ตอบกูเลยทำไงทีนะเอ้ยคนจริง
ไม่น่าเลยคิดผิดหรือคิดถูก
นั่นสิ
เพิ่งหายงอนไปแบบ
เพิ่งจะดีกัน เมื่อตะกี้นี่เลยนะเพิ่งดีกันอ่ะเอาอีกแล้วอ่ะ
อุ้ยอุ้ย ชุบ จุงแต่จุงมันเตอร์บอกเลย โดนลุม
เฮ้ย
ไม่นะสามตัวไอ้ลุมกู
ทำไงดีวะเนี่ยทำไงดี
ช่วยนายก่อนไหม ไม่น่าเลย
ไม่น่าจริงๆไม่น่าเลยอ่ะเพิ่งดีกันเมื่อกี้นี่เอง
เฮ้ย ขี้นายลากหัวสุดยอด
อันนี้ขนาดพูดไปแค่นิดเดียวเองนะเว้ยยังขนาดเนี้ย
เออ
แล้วยิ่งแบบโอ้ แล้วนายยิ่งเป็นคนที่แบบ
คิดมาก
<laughs> เออใช่ แล้วแบบจะหายโกรธนี้แบบนานมากเลยนะเว้ยแบบโอ้
เอือเรียบร้อยนาตีนาตีนาตีเร็วๆนาตี
ไม่น่าเลย ฮะ
นาตีเปิดคุยนาตี
โอเคโอเค
ออกมาเลยไปแล้ว
โอ้ไปแล้วไอ้นนท์ไปแล้ว
กูไปแล้วไวโพดไอ้เหี้ย
ไอ้นนท์ไปแล้วไงอ่ะ
ไอ้นนท์ไปแล้วไง
โอ้โห
โอ
โอ้้
เก
เกิน
ินเอามาคุยก่อน
เอามาคุยก่อน
เชิญแล้วไม่มา
เฮ้ย เออ
เอาแล้วไง
เฮ้ยโกรธจริงเครียดละเครียดเครียดจริง
ชิบหาย
เครียดจริงตอนแรกขำๆอยู่ตอนนี้เครียดจริง
มันเอ้ย
ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะอะไรขนาดนี้ไงแบบโอ้นี่แบบโกรธ
มันเอ้ย
โกรธจริงอ่ะโกรธจริงแล้วแบบ
ผู้เล่นนี่ออฟไลน์อยู่โอ้โหออกเกมไปเลยอะ
โอ้ยโดนทำไงดีเนี่ยโอ้ เคลียร์ไง โทรอยู่ปะวะ
ชิบหาย
เฮ้ย เขาเปลี่ยนสีแชทกูไอ้นนท์
เอาแล้ว ชิบหายมันเนี่ย
เนี่ยแล้วเขาวางสายกูด้วยโอ้ไอ้นนท์ทำไงดีเนี่ย ไอ้นนท์ โทรตามก่อน
ก็เรื่องตอนนี้ยังไม่จบแล้วครับใครอยากรู้ก็ไปดูคลิปของมอนโนรีได้เลยครับเพราะน่าจะลงวันนี้ไม่ก็วันไหนนี่แหละครับ ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผม
มันไม่ได้ดูดไอ้เหี้ยมันยิงอย่างเดียว
I just pull up to the east side, butter keep me westin'. For starting something, but nothing still you was testing. My clip got a degree, teach you a lesson. You ain't gon' make it in life with no aggression. I call my Mac 11, welcome to the grease. I pull up to my elementary for summer teachers who said I should never be a dreamer. When I'm doing something and you not, pace to be a believer.